ภาวนานี้แปลว่ายอมกัน แต่แล้วเราไม่ยอมกัน เห็นไหมหลายๆที่ต่อยกันตีกัน มันผิดศีลกัน มันผิดศีลตั้งแต่ต้นไง แต่แต่เราไปบวชกับพระอุปัชฌาย์นะ ถ้าเราแปลออกมาเราจะได้ได้เข้าใจเลยคำแปลนะ คำแปลตอนขอบวชนะ มันมีความหมาย มันมีคำแปลว่า ข้าแต่อุปัชฌายะผู้เจริญ คือข้าแต่อาจารย์ บวชให้ข้าน้อยแน่ บวชให้กับผมหน่อย บูชาก็จะถามว่าบวชเพื่ออะไร อ๋อผมอยากทำพระนิพพานให้แจ้ง ในคำขอบวชนะ เออ เอา ถ้าอย่างนั้นเนี่ย คู่สวดเนี่ยไปถามเขาหน่อยว่าเขาเป็น มีเหมาะที่จะ เอ่อ บอกเหมาะที่จะบวชได้ไหม ก็มีคู่สวดสององค์ใช่ไหมล่ะ เรียกเราไปยืน ห่างจากหัตถบาทออกไปตรงนู้น เราก็จะถามว่าเป็นคนสมบูรณ์หรือเปล่า มนุษย์โซซี่ อามาปันเต เป็นคนจริงครับพระเจ้าครับ เป็นคนจริงครับ เหตุที่ต้องถามเพราะว่าสมัยก่อนมีพญานาคมา มาขอบวชนะ ท่านก็ไม่ได้ให้บวช พระเจ้าไม่ให้บวชเพราะว่าทำไมพระเจ้าไม่ให้บวช มันไม่ได้หมายว่าเพียงเป็นเดรัจฉานนะ แต่ความหมายจริงๆอ่ะที่พระเจ้าไม่ให้บวชเพราะว่า เขาเป็นกายทิพย์ เป็นกึ่งเทพ กึ่งสัตว์ มีอิทธิฤทธิ์ มีนู่นมีนี่ หากว่าพระพุทธเจ้าอนุญาตให้บวชเนี่ย มนุษย์ธรรมดาจะไม่ได้บวชเลย เพราะว่าพวกนาคเนี่ยเขาอยากบวชมาก กอบกับบวชแล้วจะไม่สามารถบรรลุได้ เพราะว่า มันอยู่กึ่งๆของเพศ พระองค์ตรัสรู้มาเพื่อช่วยเหลือบุคคลที่ตกทุกข์ได้ยาก อย่างพวกเราเนี่ย เพื่อการบรรลุธรรม ถ้านั่งอยากจะบวชต้องเป็นมนุษย์ซะก่อน โดยสมบูรณ์ เพราะเมื่อเป็นมนุษย์สมบูรณ์แล้วสมองปัญญาความคิดมันก็ จะทะลุทะลวงได้ แต่เป็นนาคเนี่ยมันอยู่กึ่งๆ และเป็นมีความเป็นทิพย์ แล้วถ้าโกรธปุ๊บมันจะกลายเป็นนาคเป็นงูขึ้นมาทันที สติของเขาจะไม่เยอะเหมือนมนุษย์ เวลาโกรธจะเผาผลาญกันทันที หรือเวลา